ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย เที่ยงคืนวันนี้ ลุ้นสองแบ็กสไตล์ยุโรปเข้าสู่ทีมชาติไทยในเร็ววันนี้ โดยงานที่ทางทีมชาติไทยนะผมอยู่ระหว่างการสร้างขุมกำลังใหม่โดยเล็งเป้าไปที่นักเตะที่กำลังค้าแข้งในยุโรปเพื่อจะเข้ามาเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทีมณเวลานี้ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีสองอ่าแบ็กนะผมสไตล์ยุโรปต้องจับตามองลุ้นให้พวกเขาเลือกที่จะเล่นกับทางทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างมากเลยนะที่ยุโรปแฟนบอลต่างอยากจะเห็นพวกเขาเนี่ยเข้ามาเป็นแกนหลักให้กับทางทีมชาติไทยณเวลานี้ โดยจะมีใครกันบ้างนั้นไปดูกันได้เลยเริ่มจากรายแรกกันก่อนเอริกคาว ก็แบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนวัยสิบเก้าปีเจ้าของส่วนสูงหนึ่งเมตรแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรเขาคนนี้เพิ่งจะจารึกชื่อเป็นนักเตะเชื้อสายไทยคนแรกที่มีค่าตัวแพงที่สุดในลีกอาชีพที่ยุโรปโดยการย้ายจากทางสโมสร เอ ไอ เค โซนาทีมในลีกสูงสุดของสวีเดนไปร่วมทีม อาร์ จี เอช อาร์ฮุส ทีมดังในลีกสูงสุดของเดนมาร์กเขาคนนี้ถูกเรียกติดทีมชาติสวีเดนรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปีมาแล้วพร้อมกับลงสนามไปแล้วกว่าสองนัดในเมื่อเขายังไม่ได้ลงเล่นให้กับทางทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่ เขาคนนี้ก็มีสิทธิ์จะเลือกเล่นกับทางทีมชาติไทยอยู่นะ ต่อมารายที่สองก็จะเป็นนิโคลัสมิเคสันก็ตำแหน่งแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัยยี่สิบสองปีเจ้าของส่วนสูงหนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรเตะทีมชาตินอร์เวย์ทุกชุดทั้ง ยู สิบหก ปี ยู สิบเจ็ด ปี ยู สิบแปด ปี ยู สิบเก้า ปี และก็ ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ ซึ่งช่วงแรกนั้นแบ็ครายนี้เล่นกับทางอาฮัมคัม ยู สิบเก้า ปี เนื่องจากเขามีร่างกายสูงใหญ่ดุดันจึงถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ของสโมสรด้วยวัยเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นและก็เป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมชุดใหญ่ของทางฮัมคันทีมในลีกรองนอร์เวย์ถึงห้าสิบสี่นัดโดยฟอร์มการเล่นของเขาทำให้ทีมลีกสูงสุดของทางนอร์เวย์ต่างสนใจจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมก่อนที่ฤดูกาล สองพันสิบเก้า เขาคนนี้จะย้ายไปร่วมทีม สตอมก็อตเซตทีมในลีกสูงสุดของทางนอร์เวย์ด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้นโดยทีม สตอมก็อตเซตนั้นเคยไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วปัจจุบันเขาคนนี้เป็นแกนหลักทางฝั่งขวาให้กับทีมอีกทั้งเขายังเคยเปิดใจแล้วว่าอยากจะเล่นกับทางทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้อีกด้วยนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้สองแบ็กสองสไตล์ที่มีโอกาสจะได้ลุ้นกับทางทีมชาติไทยนะฮะในอนาคตอันใกล้นี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นักเตะลูกครึ่งไทยมาเล่นกับทางทีมชาติไทยกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เวลกันตะประกาศยกเลิกสัญญามาร์ตินุสแข้งชาวฮอลแลนด์ โดยเวลกันตะเซนไดทีมศึกเจลีกหนึ่งออกมาประกาศยกเลิกสัญญากับทาง เควนเตนมาร์ตินุสแข้งตัวเก่งของทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเพิ่งจะย้ายมาจากทางอุระวะเรดไดมอนด์ได้เพียงแค่ครึ่งฤดูกาลเท่านั้น หลังจากที่ทางเวลกันตะเซนไดนะฮะทีมในศึกเจลีกได้ประกาศคว้าตัว เควนเตนมาร์ตินุสเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาล่าสุดผ่านไปเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลได้ประกาศยกเลิกสัญญาฉบับนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยทางเควนเตนมาร์ตินุสได้เผยมาว่าผมไม่มีความคิดแบบเดียวกับทางโค้ชโดยบอกเลยว่าเขาเนี่ยไม่ได้เล่นตามที่ทีมตั้งเป้าเอาไว้ สำหรับทางกองกลางชาวฮอลแลนด์รายนี้วัยสิบปีนะฮะเล่นกับทางอุระวะเรดไดมอนด์สามปีตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดถึงสองพันยี่สิบส่วนในรายการนี้ลงสนามให้กับทีมยี่สิบสามนัดยิงไปแล้วถึงสี่ประตูด้วยกันและก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นยังเคยเล่นกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในปีสองพันสิบหกและก็ปีสองพันสิบเจ็ดลงสนามทั้งหมดให้สามนัดยิงไปแล้วถึงเก้าประตูในซีซั่นล่าสุดนี้เจ้าตัวนั้นย้ายไปเล่นกับทางเบกอนตะเซนไดโดยลงสนามในลีกไปแล้วทั้งสิ้นสิบห้านัดยิงได้ถึงสามประตูด้วยกันเลยครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ข่าวยกเลิกสัญญากันมีกันทั่วหน้าเลยนะฮะต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรศึกเจลีก เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไทยลีกเตรียมคุยศบคพิจารณาวีคหน้าเสนอแผนจัดแข่งสองแบบ ซึ่งไทยลีกร่วมกับคณะทำงานวางแผนสองรูปแบบโดยรูปแบบที่หนึ่งนะฮะยึดเป้าเดิมเตะในวันที่สามกันยายนจัดหวดแบบเย้าเยือนส่วนรูปแบบที่สองจัดแบบ Bubble and Chill แบ่งเตะเป็นแบบกลุ่มกลุ่มเล็กสี่ทีม เผยมีสโมสรพื้นที่สีแดงเสนอตัวเป็นเจ้าภาพนะแต่แบบสองเนี่ยยังเคยคุยแค่เบื้องต้นกันเท่านั้นขณะที่ไทยลีกเล็งป้ายรายละเอียดและก็มาตรการการป้องกันไปเสนอแผนรูปแบบที่หนึ่งให้กับทางศบคพิจารณาในวีคหน้าหลังจากที่ทางบริษัทไทยลีกจำกัดได้แต่งตั้งคณะกรรมการทำงานเพื่อเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลอาชีพในฤดูกาลใหม่ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้มีความเป็นที่เรียบร้อยโดยคำนึงถึงมาตรการการป้องกันตามที่ภาครัฐกำหนดและกำหนดคู่มือตามมาตรฐานการปฏิบัติงาน Standard Operating Procedure หรือว่า เอส โอ พี นะฮะสำหรับศึกไทยลีกใหม่นี้เพื่อเสนอต่อหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องซึ่งล่าสุดจากการประชุมร่วมกันผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์วันศุกร์ที่สามสิบนะฮะกรกฎาคมที่ผ่านมาทางคณะทำงานนั้นยังยึดตามแผนเดิมก็คือการจัดฟุตบอลไทยในระบบเหย้าเยือนให้ได้และก็เปิดฤดูกาลใหม่ในวันที่สามกันยายนอย่างไรก็ตามก็ได้มีการวางรูปแบบไว้สองแบบโดยแบบที่หนึ่งก็คืออาการกลับมาเตะแบบเหย้าเยือนเหมือนเดิมซึ่งสัปดาห์หน้าบริษัทไทยลีกจำกัดนี้ที่มีบิ๊กแชมป์กรวีปริศนานันทกุลรักษาการประธานบริหารบริษัทไทยลีกจำกัดจะนำเรื่องและก็ที่ร่างรายละเอียดการแข่งขันเอาไว้และมาตรการการป้องกันต่างๆเข้าไปคุยกับทางศบค เพื่อเสนอแผนการเล่นในรูปแบบที่หนึ่งซึ่งหากศบคให้สั่งแก้ไขอะไรบ้างทางฝ่ายจัดและก็ผู้เกี่ยวข้องก็จะรีบมาหารือกับคณะทำงานโดยเร็วที่สุดขณะที่แผนงานรูปแบบที่สองก็คือการเตะในระบบแบบ Bubble and Shield แต่อาจจะเป็นการเตะแบบกลุ่มเล็กหรือกลุ่มแบบสี่ทีมมีทีมที่อยู่ในกลุ่มพื้นที่สีแดงพร้อมรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพในการจัดเตะแบบ bubble ในกลุ่มเล็กโซนพื้นที่สีแดงเช่นเดียวกับจังหวัดรอบพื้นที่สีแดงที่สามารถเตะแบบ bubble ได้อย่างไรก็ตามนี่เป็นการคุยกันแบบเบื้องต้นในแบบที่สองซึ่งสิ่งที่วางแผนและก็เป้าหมายตอนนี้ก็คือนำเสนอรูปแบบที่หนึ่งให้กับศบคนั้นได้พิจารณาซะก่อนนะนะผมเป็นว่างานนี้จะแบบไหนก็ตามแต่นะฮะขอให้ไทยลีกนั้นกลับมาเตะได้แบบเหมือนเดิมอีกครั้งก็พอแล้ว เรามาที่ข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เควิน ดีรมลัมประกาศข่าวดีเตรียมวิวาห์แฟนสาวในแบบเลยทีเดียวโดยครั้งนี้เควิน ดีรมลัมแบ็กซ้ายสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ในศึกไทยลีกหนึ่งที่อยู่ในช่วงของการพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บเอ็นบริเวณข้อเท้าซ้ายประมาณสองเดือนจนทำให้เจ้าตัวนั้นต้องพลาดช่วยทีมลุยศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในช่วงที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดเควิน ดีรมลัมแข้งการท่าเรือ เอฟ ซี เตรียมสละโสดนะฮะเมื่อตัดสินใจขอแฟนสาวของตน ที่เป็นนางแบบชาวคาซัคสถานที่ชื่อว่าเอฟล่าซูฟาปีเบน่าสวยเก๋สไตล์สาวอินเตอร์จะมีงานถ่ายแบบเข้ามามากมายแต่งงานเป็นที่เรียบร้อย สำหรับทางเควิน ดีลมลำนะฮะเป็นแข้งลูกครึ่งไทยสวีเดนวัยสามปีเคยเป็นเด็กฝึกหัดของยอร์กาเดนในลีกสวีเดนและก็ทีมเยาวชนเบรเมนในบุนเดสลีกา ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวนะผมให้กับทางอัตวิดาเบิร์กทีมในบ้านเกิดยืมตัวไปใช้งานเมื่อปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา จากนั้นเขาก็ย้ายมาค้าแข้งในไทยลีกครั้งแรกกับทางสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบห้า นัด ยิงไปหนึ่งประตู จากนั้นซีซั่นต่อมา สองพันสิบแปด ก็ย้ายมาเล่นกับทีมการท่าเรือ เอฟ ซี ณ ปัจจุบันนี้นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ยินดีกันด้วยนะฮะกับทางเควิน ดีรมลำในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เซซ่าชี้โต๊ะเล็กไทยได้บทเรียนรู้จุดอ่อนจุดแข็งก่อนจะลุยฟุตซอลโลกในครั้งนี้ โดยเซซ่าฝ่ายวิเคราะห์เกมของทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทยมองวิกฤตให้เป็นโอกาสชี้ทีมได้บทเรียนก่อนจะลุยฟุตซอลโลกในครั้งนี้ โดยควันหลงหลังเกมนัดชิงชนะเลิศศึกฟุตซอลปรีเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้ฝึกสอนชาวสเปนได้ออกมาเปิดเผยหลังไทยนั้นพลาดท่าพ่ายอิหร่านเป็นต่อห้าเมื่อเย็นวันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งทางเซซ่าที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายวิเคราะห์เกมให้กับทางทัพโต๊ะเล็กชายทีมชาติไทย ชี้ทีมจะได้ประโยชน์จากเกมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยเขามองว่าการแข่งขันในครั้งนี้นับเป็นการเตรียมทีมของทีมชาติไทย ซึ่งเราต้องมองหาจุดอ่อนจุดแข็งของเราว่าเป็นอย่างไร ส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสกับการแข่งขันมากจนเกินไป โดยจะมองในแง่ของการเตรียมทีม นี่คือทัวร์นาเมนต์ที่ดี เราก็จะได้เห็นจุดที่เราเป็นอยู่แน่นอนว่าทีมชาติอิหร่านนั้น พวกเขาคือทีมระดับโลก การเจอกับเขา เรารู้ว่าเราก็เป็นรอง เราได้ทำเกมสู้กับเขาเพื่อทดสอบทีมของเรา ซึ่งต่อไปทีมงานก็ต้องไปปรับปรุงจุดต่างๆมากมาย เพื่อให้ทีมนั้นลงตัว ก่อนจะไปฟุตซอลโลก คิดว่าทุกคนนั้นรู้ว่าเรานั้นจะมีการบ้านที่ต้องทำและจะทำมันอย่างไร สำหรับศึกการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกครั้งที่ เก้า โดยการแข่งขันในครั้งนี้ประเทศลิทัวเนียจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยมีกำหนดการจะจัดการแข่งขันขึ้นในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ถึงนี้นั่นเองครับ มานะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรศึกฟุตซอลไทยของเราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ